สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับทุกท่าน นี่คือเหรียญที่ระลึกนะครับหนึ่งในหกสิบเอ็ดเหรียญหกสิบเอ็ดวาระครับ ทุกท่านครับไม่ต้องไปดูหรอกครับว่านะครับเหรียญนี้มีกระบวนการผลิตเท่าไหร่นะครับเยอะมากมายมหาศาลครับก่ายกองเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญโดยประมาณครับเฉพาะบล็อกไทยนะครับก็ประมาณห้าสิบแปดล้านเหรียญเฉพาะบล็อกอิตาลีนะครับก็ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญนะครับทุกท่านก็รวมกันนะครับก็เกือบเกือบสองร้อยล้านเหรียญครับทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสองสีแบบพระเศียรกลับครับผมนะครับ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับจะมีเหรียญที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับและก็อยู่เหรียญทางขวามือนะครับของจอนะครับจะเป็นเหรียญที่มีราคารับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับ พระเศียรกลับนะครับ ทุกท่านครับทำไมถึงว่าเป็นพระเศียรกลับใช่ไหมครับ ปกติเหรียญที่ระลึกนะครับที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังจะหันขึ้นไปในทางเดียวกันนะครับทุกท่านดูนะครับสังเกตนะครับผมจะหมุนให้ดูครับผมนะครับ ฟังง่ายๆครับสบายๆจะได้ไม่สับสนนะครับนี่คือเหรียญปกตินะครับที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้ครับทุกท่านดูนะครับจะหมุนให้ดูครับ น่าครับ ทุกท่านเห็นไหมครับนี่ครับนี่เรียกว่านะครับเหรียญปกตินะครับของเหรียญวาระสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับสองสีปีสองห้าสามเก้าครับ แต่นะครับ แต่ถ้านะครับหมุนแล้วนะครับเป็นแบบที่อยู่ในมือผมนี้ครับเนี่ยตอนนี้ครับแบบนี้คือแบบที่มีราคา หนึ่งพัน บาทนะครับดูครับทุกท่านครับผมแบบที่มีราคา หนึ่งพัน บาทเป็นแบบไหนนะครับ สังเกตที่นิ้วมือผมเลยครับผมนี่นะครับ หมุนเลยครับหมุนเลยครับหมุนเลยนี่ครับนี่ครับนี่คือพระเศียรกลับครับ ถ้าหมุนแล้วนะครับถ้าหมุนแล้วพระเศียรกลับลงแบบที่หมุนไปเมื่อคู่นี้ครับ รับเงินไปทันที หนึ่งพัน บาทครับผมนี่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับสิบบาทกาญจนาภิเษกครับผมหมุนแล้วครับ นี่ครับจับใส่มือหมุนนี่ครับแบบนี้รับซื้อนะครับมีราคา หนึ่งพัน บาทครับทุกท่านครับผมนี่ครับแต่ถ้านะครับแต่ถ้าจับใส่มือนะครับหมุนแล้วเป็นแบบนี้ยังไม่รับนะครับไม่เอานะครับทุกท่านครับยังไม่รับนะครับ ถ้าหมุนแล้วพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหันขึ้นด้านบนนี่ยังไม่มีราคานะครับยังไม่รับซื้อนะครับมีราคาสิบบาทท่านเอาไปใช้เลยครับท่านเอาไปซื้อของที่เซเว่นหรือซื้อของที่ไหนก็ได้ครับผมนะครับเนี่ยครับถ้าหมุนแล้วหน้ากับหลังนะครับหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับไม่รับครับไม่รับทุกกรณีนะครับแต่ถ้าหมุนแล้วครับเป็นแบบที่อยู่ในมือตอนนี้ครับเนี่ยครับ แต่ถ้าหมุนแล้วครับเป็นแบบนี้ครับผมนี่นะครับทุกท่านครับดูนะครับ ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับปั๊บนี่ครับแบบนี้ครับแบบนี้รับครับ หนึ่งพัน บาทครับผมขอให้ตรงเป๊ะนะครับขอให้ตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทุกท่านครับผมเอาเหรียญแท้นะครับเหรียญปลอมไม่เอานะครับนี่ครับผม ขอให้หมุนแล้วนะครับทุกท่านครับผมนี่ครับหมุนแล้วครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับผมรับซื้อ หนึ่งพัน บาททันทีนะครับแต่ถ้าหมุนแล้วครับไม่ตรงเป๊ะล่ะนะครับเกิดว่าขวางแบบนี้ครับ ราคารับซื้อนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับแต่ถ้าเอียงมาแบบนี้ล่ะรับซื้อสี่ร้อยครับผมถึงห้าร้อยบาทครับแต่ถ้านะครับ หมุนนะครับหมุนแล้วปั๊บพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวหันลงนะครับกับตรงเป๊ะแบบนี้เลยรับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกท่านครับผมขอให้ทุกท่านนะครับดูคลิปอย่างช้าๆนะครับถ้าไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ตั้งแต่ต้นได้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันอีกครั้งครับใน อี พี ที่สิบนะครับ